สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาเจาะลึกการประชุมร่วมรัฐสภาเมื่อวันที่ 30 กันยายน 2568 กันนะคะ เป็นวันที่ 2 ของการแถลงนโยบายของคณะรัฐมนตรีชุดใหม่เลย
ครับ ซึ่งเราจะโฟกัสไปที่คำอภิปรายของท่านชวนหลีกภัย สสบัญชีรายชื่อจากพรรคประชาธิปัตย์ มาดูกันว่าท่านหยิบยกประเด็นอะไรมาพูดบ้างนะครับ
ค่ะ ก็เหมือนเป็นการกลั่นเอาเนื้อหาสำคัญสำคัญที่ท่านนำเสนอออกมานะคะ ว่าท่านเน้นเรื่องอะไร
ใช่ครับ คือหลักๆ ท่านก็เกริ่นก่อนว่าในช่วง 2 ปีกว่าๆเนี่ย สภาต้องพิจารณานโยบายรัฐบาลมาถึง 3 ชุดแล้ว
อือหือ
แต่ท่านก็ เห็นด้วยนะกับการที่รัฐบาลชุดนี้จะสานต่อนโยบายดีๆ ของรัฐบาลก่อนๆ
แต่ก็มีจุดที่ท่านอยากจะเน้นเป็นพิเศษด้วยใช่ไหมคะ
มีครับ โดยเฉพาะเรื่องที่ท่านมองว่าสำคัญที่สุดในนโยบายความมั่นคง ก็คือปัญหาจังหวัดชายแดนภาคใต้
อ๋อ เรื่องนี้นี่เอง
ครับ ท่านชี้เลยว่าเรื่องนี้สำคัญมาก เพราะความรุนแรงมันยืดเยื้อมานาน แล้วก็เป็นผลมาจากทั้งฝีมือคน แล้วก็ความผิดพลาดเชิงนโยบายในอดีตด้วย
แล้วเหมือนท่านจะวิจารณ์ตัวเนื้อหานโยบายที่เขียนไว้ด้วยหรือเปล่าคะ เห็นว่ามันสั้นๆ แค่4 บรรทัด แล้วก็อ่านไม่ค่อยเข้าใจ
ใช่เลยครับ ท่านยกตัวอย่างข้อความที่ว่า เร่งรัดแนวทาง สร้างสภาพแวดล้อมปลอดภัย คู่ขนานกับการพัฒนาเศรษฐกิจอะไรแบบนี้ และท่านก็ตั้งข้อสังเกตว่า เอ๊ะ มันอ่านแล้วแบบว่าค่อนข้างคลุมเครือนะ เข้าใจยาก
อืม
ท่านถึงกับเสนอเลยว่า น่าจะให้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม ท่านเคยเป็นเลขาสมชมาก่อนด้วย
อ๋อค่ะ สภาความมั่นคงแห่งชาติ
ใช่ครับ ให้ท่านมาช่วยขยายความดีกว่า เพราะน่าจะเข้าใจมิติเรื่องนี้ได้ลึกซึ้งกว่าท่านนายกนะครับ
การที่คุณชวนท่านอ้างอิงถึงเหตุการณ์ในอดีตด้วยนี่ก็น่าสนใจนะคะ เหมือนเป็นการย้ำว่านโยบายมันมีผลระยะยาวจริงๆ
ประเด็นนั้นเลยครับ ท่านย้อนไปถึงเหตุการณ์เมื่อ 8 เมษายน 44 นู้นเลย ที่มีอดีตรองแม่ทัพภาค 4 ท่านหนึ่ง เคยคัดค้านนโยบายเรื่องการจัดการผู้เห็นต่างแบบว่าไม่ผ่านกระบวนการศาล
อือหือ
ซึ่งท่านชวนมองว่า แนวทางแบบนั้นแหละเป็นส่วนหนึ่งที่นำไปสู่ความรุนแรง แล้วก็ การเกิดของกลุ่ม RKK ในเวลาต่อมา
ค่ะ ท่านก็เน้นย้ำว่าชีวิตคนสำคัญกว่าเงินเยียวยา
ถูกต้องครับเหนือกว่าเงินเยียวยาใด
นอกจากเรื่องความมั่นคงแล้ว ท่านก็เชื่อมไปเรื่องหลักการพื้นฐานอย่างอื่นด้วย อย่างหลักนิติธรรม
ๆครับ ท่านบอกว่าสนับสนุนนะ ข้อความในนโยบายที่บอกว่าจะยึดมั่นหลักนิติธรรมอย่างเคร่งครัดนะ
แต่ว่า
แต่ท่านก็ย้ำว่า สำคัญคือต้องทำจริง ไม่ใช่เขียนไว้เฉยๆ ต้องไม่มีการละเลยหรือว่าไปแทรกแซงกระบวนการยุติธรรม ซึ่งก็ตรงกับที่ท่านนายกเคยประกาศไว้ว่าจะไม่ทำ
ซึ่งหลักการผู้นี้ก็น่าจะเชื่อมโยงไปถึงความคาดหวังต่อการทำงานของรัฐบาลชุดนี้ด้วย แม้จะมีเวลาแค่ 4 เดือนใช่ไหมคะ
ใช่ครับ อันนี้เป็นอีกประเด็นที่ท่านให้ความสำคัญมาก ท่านตั้งข้อสังเกตว่า วาระ4 เดือนของรัฐบาลเนี่ยมันแลกมากับการที่สภาไม่ได้ทำงานไปตั้งปีหนึ่งหลังยุบสภา
อืม จริงด้วยค่ะ
ท่านก็เลยเสนอว่า รัฐบาลควรใช้เวลาอันมีค่านี้นะ เตรียมการเลือกตั้งครั้งหน้าให้มันสุจริตเที่ยงธรรมที่สุด ป้องกันการซื้อสิทธิ์ขายเสียงเพื่อให้ประเทศได้นักการเมือง ได้รัฐบาลที่ซื่อสัตย์สุจริตจริง
ฟังดูเหมือนท่านเป็นห่วงเรื่องทุจริตคอร์รัปชันมาก มองว่าเป็นวิกฤตของชาติเลย
ๆ ใช่ครับ ท่านมองว่าถ้าจุดเริ่มต้นคือการเลือกตั้งมันสุจริตนะ เราก็จะได้นักการเมือง รัฐบาล แล้วก็ข้าราชการที่สุจริตตามมาเอง
ค่ะ
ท่านอ้างถึงรัฐธรรมนูญมาตรา 164 วงเล็บ1เลย ที่กำหนดให้ครม.ต้องบริหารด้วยความซื่อสัตย์สุจริต แล้วก็คำถวายสัตย์ด้วย
ก็เป็นการย้ำเตือน
ครับ เตือนว่าเวลา 4 เดือนแม้มันจะน้อยนะ แต่ก็มีค่ามากถ้าใช้ทำประโยชน์ให้ประเทศ ไม่ใช่ไปในทางทุจริต หรือแก้ปัญหายาเสพติดที่เรื้อรังไม่ได้ผลสักที
แล้วมีพูดถึงบทบาทของกกต.ด้วยไหมคะ ในเรื่องการเลือกตั้งสุจริต
มีครับ ท่านเรียกร้องให้เสริมการทำงานของกกต.หรือคณะกรรมการการเลือกตั้ง ให้เข้มแข็งขึ้น เพื่อให้การเลือกตั้งครั้งหน้าโปร่งใสกว่านี้ ท่านบอกว่าครั้งที่ผ่านมาเนี่ยจับทุจริตได้น้อยมาก
ค่ะ มาถึงประเด็นสุดท้ายที่เหมือนเป็นคำถามหรือเป็นความท้าทายที่คุณชวนฝากไว้ถึงตัวนายกรัฐมนตรีเลย
ครับ
ท่านตั้งข้อสังเกตว่านายก3คนหลังสุดเนี่ยล้วนเป็นคนที่มีฐานะร่ำรวย
อือหือ
ซึ่งมันดูจะสวนทางกับสภาพเศรษฐกิจของประชาชนส่วนใหญ่ที่ ยากจนลง
ครับ
ท่านก็เลยทิ้งท้ายแบบท้าทายหน่อยๆนะคะ ให้นายกคนปัจจุบันเนี่ยพิสูจน์ให้เห็นว่าคนรวยเป็นนักการเมืองที่ไม่โกงก็มี
ครับ
ซึ่งท่านก็ย้ำนะว่ามันเป็นเรื่องของตัวบุคคล
งั้นถ้าสรุปแกนหลักๆ ที่ท่านชวนหลีกภัยเน้นย้ำในการอภิปรายครั้งนี้ ก็คงเป็นเรื่อง ความจำเป็นเร่งด่วนในการแก้ปัญหาภาคใต้แบบจริงจัง เข้าใจปัญหาจริง ๆ แล้วก็เรื่องการยึดมั่นในหลักนิติธรรมที่ต้องปฏิบัติจริงด้วย
และหัวใจสำคัญอีกอย่างก็คือการสร้างหลักประกันให้การเลือกตั้งครั้งต่อไปมันสุจริตเที่ยงธรรมให้ได้
ใช่ครับ ทั้งหมดนี้ก็เป็นเหมือนรากฐานสำคัญของรัฐบาลที่น่าเชื่อถือนะครับ เรื่องการพิสูจน์ความสุจริตของนักการเมืองที่มาจากกลุ่มคนรวยเนี่ย
ก็น่าสนใจนะคะ
ก็น่าจะสะท้อนความคาดหวังบางอย่างในสังคม แล้วก็เป็นประเด็นที่ เราคงต้องจับตาดูกันต่อไปในการเมืองไทยว่าจะมีการพิสูจน์เรื่องนี้ให้เห็นเป็นรูปธรรมได้ยังไงนะครับ